สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกม Dragon Ball สำหรับน้องที่ขอมานะครับ ซึ่งผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่มาทำคลิปช้าไปหน่อย เพราะว่าผม ไม่ค่อยได้เข้า ใน channel ผมนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ขั้นแรกนะฮะ ให้เข้ามาที่ลิงก์นี้ครับ เป็นลิงก์ของเมกานะครับ ผมให้ลิงก์ไว้แล้วนะครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ส่วน Save Data ไม่ต้องห่วงผมให้อยู่แล้วครับ แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับ กดเลยครับ มันก็จะโหลดเลยฮะ พอโหลดเสร็จก็ เปิด PSP ขึ้นมาแล้วก็ โหลดเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้ วิธีแก้จอดำอย่างที่ผมสอนไปนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าโหลดยังไงก็กดโหลดไปนะฮะ แล้วคุณเซฟไว้ที่ไหนก็เข้าไปเปิดได้เลย แล้วก็แก้จอดำอย่างที่ผมเคยสอนไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ